สารคามเขาจัดงานมหกรรมลาบโลกนะครับ 22 ถึง 28 สิงหาคมนี้ครับเฮามีนัดกันที่งานมหกรรมลาบโลกนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามครับ
นะครับเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ ทั่วโลกเลยก็ได้ไป ทั่วประเทศไทยนี่แหละเพราะเป็นวันลาบโลกนะครับ ซึ่งจัดอยู่หน้าที่ว่าการจังหวัดมหาสารคามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุมสุขคนครับ ผมอีทโปงลางสะออนครับ 22 ถึง 28 สิงหาคมนี้ครับเฮามีนัดกันที่งานมหกรรมลาบโลกนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามครับ พี่น้องครับ สารคามเฮานี่โอ้โหเขาว่าเคียงเนื้อหลายคักครับ ในงานนี้ก็สิพ้อความแซ่บความนัวการเฮ็ดเนื้อด้วยวิธีการต่างๆบ่ว่าสิลาบสิก้อยสิสุกสิแบบมีหลายอย่างนะครับการเฮ็ดเนื้อครับงานนี้เขาจัดยิ่งใหญ่อีหลีครับ 22 นี่ครับเป็นพิธีเปิดการใหญ่อยู่หน้าศาลากลางเลยพี่น้องครับศิลปินมากมายครับอยากให้พี่น้องสุขุมทุกคนนะครับซอยกันแซ่ซอยกันฝากไปทั่วโลกเลยว่าสารคามเขาจัดงานมหกรรมลาบโลกนะครับมีศิลปินมากมายเลยครับพี่น้องครับแล้วก็พบกับอิดโปงลางสะออนแน่นอน 22 นะครับบอกให้ชาวโลกได้รู้ว่างานนี้เขาจัดที่มหาสารคามนะครับมหกรรมลาบโลกครับโอ้มากมายครับสิ่นอีสานเฮาแซบหลายโด่งดังไปไกลครับมาม่วนมาแซบนำกันได้พี่น้องเด้อ22 ถึง 28 สิงหาคมครับอยู่จังหวัดมหาสารคามครับ
สวัสดีครับผมหม่ำครับแม่22ถึง28เดือนสิงหาเนี่ยอย่าลืมนะครับวันลาบโลกอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ ทั่วโลกเลยก็ได้ไป ทั่วประเทศไทยนี่แหละเพราะเป็นวันลาบโลกนะครับ ซึ่งจัดอยู่หน้าที่ว่าการจังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนั้นก็ทีแม่โอ้ยถ้าผมว่างผมจะไปน้ำเด้อเพราะว่าผมไปเปิดบูธน้ำดีมัมแซบนะครับปลาแดกมัมแซบนะครับ นี่อย่าลืมนะครับเด้อ22 ถึง 28 สิงหาคมนี้นะครับ วันลาบโลกนะครับอยู่หน้าที่ว่าการจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่บูธผมนะครับ ดีงัวดีจากออสเตรเลียดีแท้ๆขมอำลำครับ อย่าลืมนะครับ 22ถึง28 ครับ วันลาบโลกที่จังหวัดมหาสารคามหน้าศาลากลางนะครับเด้อ